สวัสดีครับท่านผู้ชม แล้วก็อยู่ใน One Punch Man เหมือนเดิม แต่ที่ไม่เหมือนเดิมคือพลัง วันนั้นที่ไม่ได้ลงไปก็สี่แสนไงวันนี้ก็ห้าแสนสาม แต่ก็ตามคนอื่นยังไม่ทันหรอกคนอื่นเข้าไปประมาณหกแสนเจ็ดแสนแปดแสนกันหมดแล้ว top หนึ่ง top สอง top สามก็คนเดิม แต่อันดับเราก็ หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งอุ้ยเกือบเลขสวยแล้วขาดอีกแค่หนึ่ง ด่านผ่านนั้นก็ อืม โอ้ เกือบเจ็ดสิบแล้วเนี่ยเวล นี้เราก็ อะตอมิกเกือบสองแสนแล้วขาดสองพัน สี่สองหนึ่งกิวก็ ห้าสิบเก้า ว้าว แล้วก็มารีวิวทีมเหมือนเดิม นี่อะตอมิก วันนี้ เจ็ดหมื่น damage เจ็ดหมื่นโอพลังโจมตีเจ็ดหมื่นสาม เลือด สองแสนแปดหมื่นอุปกรณ์ก็นี่ เออนะผมคือนักสะสมออฟป้องกันดูห้า หกชิ้น หกชิ้นไม่แต่ป้องกันป้องกันป้องกันความเร็ว ป้องกันโจมตีป้องกัน damage คีแล้วก็ป้องกันเลือดป้องกัน อัตรา damage อืม ที่ใช้ได้มีกี่ชิ้น ครับ สองชิ้น โอ้ สี่ชิ้นอืม สุดยอด นี่ก็ฟูกิ ฟูกิประมาณนี้ พลังโจมตีก็สี่หมื่นเจ็ดเลือด หนึ่งแสนสี่หมื่น กาโร่ โซนิก กับ จีนอสแล้วก็ปูบอม อย่างพ่อเมนเขาเอาอัศวินจักรกลมาแทนที่เจนอสเลยนะ มันมันไม่ต้องเสียลูกไฟแล้ว damage มันแรงด้วย เหมือนมันมีพลังสนามพลังอ่ะมันระเบิด เนี่ยทุกคน ผมใกล้จะได้ของทองอีกชิ้นหนึ่งละวันนี้มีตะขาบให้ตีด้วยนะ ก็อย่าลืมไปตีกัน ด้วยนะ นี่ เดี๋ยวรอก่อนตอนกลางคืนผมมีอยู่สิบเจ็ด ขาดอีกสาม วันนี้แหละต้องได้ ต้องได้ของดีมั่ง ถ้าไม่ได้นี่ผมจะร้องไห้นะ ตอนเช้ายังเศร้าอ่ะ สุ่มสองอันอ่ะ เฮ้ยเออ ไม่ต้องไปรอตอนนั้นก็ได้นะรอ เออ ของท้องเอ๋ย แล้วก็ลืมบอกไปก็ตอนนี้เราเวลอยู่ที่ หกสิบสอง พลังเราเพิ่มได้ก็เพราะอันนี้ มีคนเขาถามมาทำไมเพิ่มพลังไวแทงผมว่าไม่ไหวหรอกปกตินี่เห็นไหม ปลดอันนี้ได้ไงแต่ว่าอันนี้ยังหกสิบแปดนุนอีกโคเวลอ่ะอีกนานอ่ะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์มั้งกว่าได้ปลด อืมรอไป วันนี้ตะขาบ รุ่นพี่มาให้ตีนะอย่าลืมไปตีด้วย โอเค ไป เราไปหาตีคนดีกว่า คนนี้ได้ไหม นานๆทีจะตีเขาไป มีพี่ดำกับ กับซอมบี้แมน แล้วก็วันนี้ผม แถวบ้านผมฝนตก แล้วถ้ามีเสียงฝนก็ขออภัยด้วย อ่าจังหวะนี้ เปิดมาหนึ่งล้านสองแสนโอ้โห นี่ตัวเพิ่มสปีดเขานั่นเนี่ย โหโหดเกิน บูบอมซัดมา ดักชายครับปั่นต่อครับเท่าไหร่ครับปุ๊บ สามล้านสามแสน ตอนมี ขอแค่ปาดรอบนึงก็พอครับ แล้วก็ปาดครับ โอ้โห ไม่เข้าเลยครับจังหวะนี้ ไปยังไงก็แพ้อยู่แล้วเหมือนเดิม เจรักชายเมื่อไหร่เราแพ้เมื่อนั้นถึงพลังจะน้อยกว่าเราก็แพ้ คือที่แบบสู้ได้ก็มีแค่พวกราชาทะเลลึก ราชาทะเลลึกกับ อะตอมิก แล้วก็กาโร่ ใช่พวกนี้แหละมันจะเล่นเข้า วันนี้เอาคนนี้ดีกว่า อือ เอส อาร์ เบิ่มเบิ่ม เอส อาร์ บวกเบิ่มเบิ่ม เดี๋ยวรอมันที่ไหนผมมาก่อน ตอนนั้นแหละมีดุ้งแน่ อืม อือเอดาบวกเขาเปิดสามตัวพร้อมกันอ่ะ ชาทะลึกมาครับ ได้โจมตีไม่ติดครับ โอ้โห เผาไหม้กัดก่อนเรียบร้อย ไล่โจมตีติดแล้วโอ้โหนี่ไล่โจมตีนะครับ ปื๊บโอ้โห โอ้โห เอาตอมผมไหวไหมเนี่ยโอ้โหโดนทั้งกัดก่อนโดนทั้งเผาไหม้ ไหวครับไหวครับเอาตอนผมได้ปาดอยู่ครับผมก็ดีใจแล้วได้ปาดเท่าไหร่ครับปื๊บ สี่แสนห้าไม่เข้า โอ้โห ไม่รอดครับ คุณ เค เค แอล อือหือ อ่ะ คนนี้มั่ง อยากได้กาโร่ ไป ไหวไม่ไหวไม่รู้ วันนี้เราเอามันไว้ก่อน มีหมาด้วย โอ้โหแต่ลูกไฟผมมาดิ โซนิก หืมฝังสีเงาเก้าแสนกาโร่และโจมตี เจ็ดแสนสาม มาตัดลูกไฟผมไปสองมิดโอ้เรียบร้อยอติได้แค่โซนิกกับอะตอมิก โอ้โหอะตอมิกเอาใช่ โซนิกผมก็ damage เบาเบากาโร่ปาดห้าแสนฟูบุกิผมมาได้เฉิดอีกแล้ว กาโร่ครับโอ้ยอะตอมิกปาดมา เก้าแสนหก แล้วอะไรครับอีกหนึ่งล้านเก้าเกือบแล้ว อือหือ มันช่างมันดีจริงๆเลยได้โจมตีแบบเนี้ย อือหือ ครับสองต่อหก ไหวไม่ไหวมารอดูกัน แล้วก็ปาดมาหนึ่งล้านเห็นไหม โคตรแรงอ่ะของคุณอยากได้กาโร่ทำไม โหสวินจากคนคุณโหดจัง ตัวเดียวอ่ะ แต่ลูกไฟผมอีกแล้ว เอาอีกแล้ว กาโร่ปาดนะปื๊บ ก็ นั่นแหละตามที่เห็นครับแล้วก็ โอ้ยไม่ได้ปาดปาดแล้วครับปื๊บขอมั่งไม่เข้าโอ้โห damage ขึ้นล้านแต่โล่ไม่แตก นะฮะหนึ่งต่อหก คือขอเอาตัวไหนก็ได้อะ เนี่ยเห็นไหมมันเจาะเจาะเข้านั่นน่ะอัศวินจักรกลน่ะ โซดิกไม่เข้าแต่เจออัศวินจักรกลน่ะเข้า เน้นๆเลย โอ้โห หกลุมหนึ่งหรือจะหนึ่งลุมหกครับอย่างวันนี้หนึ่งล้าน ไล่ป่าต่อครับ สองล้านไม่ไม่ใช่ไม่เข้า แต่โล่มันหาย โอ้โหนี่ มันๆเลยครับ นี่โดนอัศวินจากกวนเขานี่แหละป่าตาย มีแต่สนาม พลัง อืม อือหือติดไม่ยาท้ออีกแล้วไม่ใช่นี่ใช่ไหม ไม่รู้ ไปแล้วปื๊บเนี่ยเข้า ปื๊บเห็นไหม เลื่อนรถเพราะอะไรอัศวินจักรกล โซนิกมีส่วนนิดนึงแต่ส่วนมากจากอัศวิน จากอัศวินจักรกล ก็ปาดกาโร่เข้ามาครับปื๊บ อุ้ย เรียบร้อยครับแล้วก็ปาดอีกรอบเรียบร้อย หนึ่งหก หนึ่งลมหกของแท้ แพ้หรือเปล่าเนี่ย อือหือ ไม่ไหว ทั้งซูนจากกลทั้งโซนิกแล้วก็ กาโร่ เดี๋ยวรอผมอัพพลังมาใหม่ก่อน คนนี้สู้ด้วยยังยังใช่ไหม ไม่รู้ แล้วก็ ไปกันเลย ราชาทะเลลึก มาหน่อยมาหน่อย โอ้โห มีทั้งยุง โซนิกแล้วก็แต่แค่ลบโลเขาอะ เจน็อตยิงมา หนึ่งแสนเจ็ด โอ้โห อะตอมิกแล้วปาดครับ หนึ่งล้านสี่แสนแล้วได้ปาดอีกรอบ สามล้านอือหือ โซนิกครับฝั่งสีเงามาครับห้าแสนหก ได้โจมตีติด อีกาซาไนจุบโจบ้าข้างฝั่งสีเงา หนึ่งล้าน เหมือนจะแรงกว่าอะไรเหมือนจะแรงกว่าโจมตี อติตัวเองอีก ขอให้รอดอ่ะ ไหวไม่ไหวไม่รู้ ระเบิดปืนจากคน ไหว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  เรียบร้อยแล้วได้อีกครับ อ้าว โอ้เสียดาย มา สามต่อสองครับ โจมตีจู่โจมบาข้าง เรียบร้อยฝังสีเงา ไม่เข้าเข้านิดนึง โอ้เม็ดเจมเขาเด้งมากี่เม็ดแล้วน่ะ โอ้ my god สองพัน ว้าว แล้วก็ปาด หนึ่งล้านเรียบร้อยได้ปาดอีกรอบ เอา เอาไม่ได้ปาดเหรอ <laughs> เอา สองพันเหมือนเดิมครับ ใส่แสนเรียบร้อยเม็ดเจมหายครับสองสามเม็ด ก็โจโจบ้าข้าง สองแสน คุณโอ โอ ไอ แอล แปดแสนเรียบร้อย เรียบร้อยเลยครับคุณผู้ชม ก็เราก็เป็นฝ่ายที่ชนะ ดู damage atomic เจ็ดล้านสองแสน ว้าว อืม ก็ แค่นี้แหละ พอหอมปากหอมคอ ช่วงนี้ผมใกล้เปิดเทอมแล้วนะ ผมจะลงคลิปวันเว้นวันแล้วนะ ก็อย่าลืม กดไลค์ กด subscribe ผมด้วย ผู้ติดตามตอนนี้ก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคน แล้วก็อยู่รับชมคลิปวิดีโอผมไปนานๆนะครับ ผมจะทำคลิปแบบมีคุณภาพเรื่อยๆเรื่อยๆคนดูให้คนดูแบบ รับชมได้เรื่อยๆ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย